114 จิตแยกจากลมหายใจได้ คือแยกจากกายได้ ผู้ปฏิบัติ มีประสบการณ์ในการปฏิบัติมา เหมือนกับดำน้ำแล้วหาทางที่จะโผล่ขึ้น แต่โผล่ขึ้นไม่ได้ ก็อธิษฐานจิตตลอดมาว่า ขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์ที่สามารถจะนำเราไปได้ ซึ่งก็ได้มาเจอกับท่านอาจารย์ ก็มีความรู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้ว เมื่อหันกลับไปย้อนดูครั้งหนึ่ง เคยเรียนกับหลวงปู่เหรียญ หลวงปู่ท่านให้ดูลม ก็เลยรู้ว่าเหมือนกันกับที่อาจารย์กำลังสอนอยู่ และวันนี้ที่ได้ฟังท่านอาจารย์บรรยาย รู้สึกได้ว่าลมหายใจแยกออกจากจิตได้ในวงเล็บเห็นชัดเลย ทีนี้เมื่อเราแยกจิตออกจากลมหายใจได้แล้ว มันจะกลับไปที่เดิมในวงเล็บที่เรายังแยกจิตไม่ได้อีกหรือไม่คะ ท่านทรงกลด ไม่กลับแล้ว คือพอมันเห็น พอมันรู้จักพรตของตัวมันเองแล้ว จิตจะฉลาดแล้ว เริ่มรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร มันจะไม่กลับไป โมทนานะ ผู้ปฏิบัติ อีกประการหนึ่งคือ ตอนแรกก่อนที่จะฟังท่านอาจารย์บรรยาย พอนั่งปุ๊บ จิตมันลงไปอยู่ตรงท้องน้อยทันทีเลย ขอเรียนถามอาจารย์ว่าที่เป็นอย่างนั้นมันเป็นสัญญาหรือว่าเป็นจากจิตตั้งมั่นกันแน่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นสัญญาใช่หรือเปล่าคะ ท่านทรงกลด สาธุ ใช่ มันเป็นสัญญา ผู้ปฏิบัติ สรุปแล้วตรงนี้ศิษย์มาถูกแล้วนะคะ ท่านทรงกลด ถูกแล้ว แยกจิตออกจากลมหายใจได้ มันคือต้นทางแล้ว ผู้ปฏิบัติ เคยได้ยินเสียงท่านพุทธทาสเทศจากทางทีวีในวงเล็บคนอื่นเปิดว่า เกิดเป็นคนต้องมีหัวมีหาง ซึ่งก็ไม่ทราบที่มาที่ไปว่าท่านพูดถึงเรื่องอะไรก่อนหน้านี้ ก็เก็บความสงสัยมานานมากแล้ว ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่ามีความหมายว่าอย่างไรคะ ท่านทรงกลด ต้องไปดูบริบทรอบข้าง ก่อนที่ท่านพุทธทาสจะพูดว่าเกิดเป็นคนต้องมีหัวมีหางว่าคืออะไร เพราะบางทีคำพูดของท่านจะแฝงไปด้วยธรรมะหลายอย่าง คำว่าเกิดเป็นคนต้องมีหัวมีหาง อาจจะหมายความว่าเกิดเป็นคนก็ต้องมีวัฏสงสาร มีหัว มีหาง ก็คือก่อนชาตินี้ก็มีมา ชาติต่อไปก็มีอีก มันตีความได้หลายอย่าง